ขอนอบน้อมคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ และสวัสดีท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ อิมินา Channel วันนี้จะนำทุกท่านมารับฟัง หัวข้อในวันนี้ เราจะมาพูดถึง ชีวิตติดขัดจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง เคล็ดลับปรับดวงชะตา ลองสักครั้งชีวิตดีขึ้นทันตา ก่อนจะไปรับชม รับฟัง เรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะคะ จุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง อีกหนึ่งเคล็ดลับเสริมดวงที่เชื่อกันว่าจะช่วยให้ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆ ซึ่งจะมีขั้นตอนอย่างไรบ้าง มาดูวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง บทสวดและฤกษ์ที่เหมาะสม จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี เคยสงสัยไหมเวลาอ่านคำทำนายดูดวงแล้วบอกว่าราศีของเราจะดี มีโชคลาภเงินทอง แต่ชีวิตจริง ไม่เห็นจะดีขึ้นเลย แบบนี้พูดง่ายๆว่าบุญมีแต่กรรมบัง หมายความว่าสิ่งดีๆนั้นกำลังจะเข้ามาหาตามตำราแต่กรรมในปัจจุบันหรือเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยก่อไว้โดยไม่รู้ตัวนั้น มาบดบังไม่ให้โชค จะทำอะไรก็ติดขัด ระบบการเงินฝืดเคือง ค้าขายไม่คล่องมือ จะแก้ไขอย่างไรดี วันนี้ อิมินา Channel จึงมีวิธีเสริมดวงแก้กรรมที่เชื่อกันว่าจะช่วยเปิดดวงชะตาทางการเงินให้ชีวิตดีขึ้น ด้วยการจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ซึ่งกำลังโด่งดังในโลกออนไลน์และหมู่คนชอบเสี่ยงโชค สำหรับวิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งนั้นทำอย่างไรบ้าง มาฟังกันเลยค่ะ จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งหมายถึงอะไร ตามความเชื่อของคนโบราณ มักใช้การจุดธูป16 ดอก เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง เป็นการกล่าวขอขมาลาโทษในสิ่งที่เราทำไม่ดี หรือพลาดพลั้งไปในอดีต รวมถึงขอพรให้เทวดาฟ้าดิน ช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเรา และเปิดทางให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต ทำมาหากินรุ่งเรือง ทั้งนี้จำเป็นจะต้องจุดธูปบอกกล่าว ทำพิธีให้ถูกต้อง โดยนอกจากขอขมาและขอพรท่านแล้ว ควรแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลที่เราได้นำมาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วย วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งพร้อมบทสวด เริ่มจากจุดธูปกลางแจ้ง 16 ดอก ตั้งสมาธิ และตั้งจิตใจให้นิ่ง หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วท่องนะโมสามจบ จากนั้นกล่าวดังนี้ อธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิด แม่เกิด พ่อซื้อ แม่ซื้อในทุกชาติ และเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน 19 ชั้นฟ้า 16 พรหมา 15 ชั้นดิน 14 ภูมิบาดาล 21 ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้าน ผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีต ให้มารับรู้ รับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ข้าพเจ้าชื่อ ให้เอ่ยชื่อนามสกุลของผู้ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปแล้ว ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วย อย่าได้โกรธเคือง อย่าได้จองเวรอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้า ได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป ด้วยอานุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์ และองค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลก และทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐี มหาเศรษฐี ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีมีคุณธรรม อยู่ในศีลในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้เอ่ยคาถา ปเตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ให้กล่าวสามจบ นี่เป็นพระคาถาพญายม ประชุมกับพระอินทร์ พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ไว้ช่วยคนให้รอดพ้น จากความทุกข์ยากลำบาก และภัยพิบัติทั้งปวง ขั้นต่อไปให้ปักธูปลงดินและไปทำบุญอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วกลับมากรวดน้ำตรงที่เราปักธูปไว้ บอกกล่าวบุญที่ได้ทำมาแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าชะตา เจ้าของกายสังขารของตัวเราเอง ก็เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี นอกจากนี้หลายคนยังมักจะนำเงิน 9 บาทไปฝังดินไว้ด้วย เพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้มีโชคลาภเข้ามาหา จุดธูป16 ดอกกลางแจ้งวันไหนดี วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งทำวันไหนนั้นถึงจะเหมาะสมที่สุด แนะนำเป็นวันพฤหัสบดี เพราะเป็นวันครู เนื่องจากวิธีจุดธูปนี้ต้องการสื่อถึงพระอาจารย์ต่างๆที่เรานับถือ โดยเลขมงคลขอให้ทำก่อนเที่ยง ช่วงเช้าพระอาทิตย์จะขนาบกับโลก 90 องศาเหนือ เวลา 6:09 น.เป็นต้นไป แต่ถ้าไม่สะดวกก็สามารถทำพิธีได้ตลอดวันที่มีแสงอาทิตย์ บริเวณที่ควรจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง วิธีจุดธูป16 ดอกกลางแจ้ง ควรจุดธูปให้พ้นจากชายคาบ้าน ไม่มีหลังคามาปิดบัง แล้วปักธูปลงบนพื้นดิน พื้นหญ้า หรือกระถางธูปนอกบ้าน แต่ถ้าบ้านใครไม่มีบริเวณพื้นดิน หรือหญ้าเปล่าๆ ให้ปักบริเวณโคนต้นไม้ใหญ่แทนได้ ส่วนผู้ที่อาศัยบนคอนโด หอพัก ซึ่งไม่ค่อยมีพื้นที่กลางแจ้ง เวลาไหว้ให้ขยับตัวออกมานอกชายคา โดยตอนที่ปักธูปสามารถปักร่วมในบริเวณศาลที่ปกปักรักษาตึกได้เลย แต่ถ้าบริเวณใกล้ๆมีพื้นที่ว่าง ก็ให้ปักลงพื้นดินจะดีกว่า แต่ต้องดูความเหมาะสมและปลอดภัยของบริเวณโดยรอบด้วย หากทำตามวิธีนี้แล้วหลายคนเชื่อว่า ฟ้าจะเปิดทางให้โชคลาภเข้ามาหาเรา เปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทันตาเห็น ได้เงินได้ทองตามคำพยากรณ์คำทำนาย ทั้งหมดนี้สิ่งที่สำคัญอยู่ที่สมาธิและความตั้งใจของเราด้วยนะคะ น้อมกราบคติธรรมคำสอนครูบาอาจารย์ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหา ข้อมูลมาณที่นี้ เพื่อเผยแผ่กิตติคุณเป็นสังฆบูชา และเทิดทูนเกียรติครูบาอาจารย์ และหวังว่าทุกท่านคงได้รับข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้อิมินา Channel กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ได้รับฟังคลิปนี้ ขอทุกท่านพบเจอแต่สิ่งดีๆ และมีความสุขทุกวันค่ะ